ป๊าป๊าจะโทรหาบี ไม่รู้บีจะว่างหรือเปล่านะ ไม่รู้บีจะว่างหรือเปล่าบีก็ โหล ว่างไหมน่ะ
นะ
ว่างเหรอ
ไม่ได้
ทำอะไรอยู่ ว่างไหม
นะ
ทำอะไรอยู่นะว่างหรือเปล่าคุยได้ไหม
อืม มากินข้าว
อ๋อ
กินอะไรอ่ะ
ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ ไปไหนล่ะเธอวันนี้เธอทำอะไรผิด
หวานมาทำอะไรอ่ะ มาทำอะไร
แมว
มันฆ่านกทำไม เอานกมาจากไหน ฮะ
มันบินเข้ามาในบ้านดิ
เอามาจากไหน
ก็เอามันไปผูกเล่นอยู่หน้าบ้าน แล้วมันก็บินเข้ามาน้ำหวานก็ตบมันตายอยู่ตรงผมหน้าบ้านเนี่ย
เก่งนะวะ
แม่งตบอย่างสูงเลยมันเอานกได้ไงก็ไม่รู้ดูมันนอนทำหน้ามัน
เออเรื่องเป็นบ้าเลยนะ
เอาอันนี้มาให้มันกินเนี่ย เอามาให้มัน เอามาให้ทำมันทำไมก็ไม่รู้ มันทำผิดหรือมันทำถูกก็ไม่รู้ปลอบใจหรืออะไรมันเนี่ย
ทำอะไร
เอาก็มาฆ่านกไง
อ๋อ
ถ้ามันฆ่านกแล้วเอาอันนี้มาให้มันกินเอากัญชาอันนี้มาให้มันกิน จะลงโทษหรืออะไรมันน่ะ
ทำไม กิน
หรือชื่นชมมันว่ามันจับนกได้แต่มันฆ่านกตายนะ
เก่งมากค่ะ
มันฆ่านกตายมันทำหน้าดู มันก็เมา
นอนซะพักผ่อน อืมออกกำลังกายเยอะแล้วก็นอนซะ
ปอกคอหลุดด้วยมันมันดึงปอกคอตัวเองหลุดเลย มันกระชากโดดเอานกแล้วมันก็กระโดด
ดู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 สายตา ทำไมมองแบบนั้น อารมณ์เสียแล้ว
อืม
ไม่สนใจจะนอนดีกว่า
มัน ไม่ให้นกมันดิ
ไม่กินอะไร
ไม่ให้นกมันมัน
ต้มมาม่ากินเด้อ
ก็เลยโมโหโอเค
นี่แหละยังไม่เสร็จเลยไปอีกรอบนึงตอนบ่าย
โอเซโอเซ บ๊ายบาย
อืม
อ่ะ บีไม่ด่าวะ อะไรวะ เธอฆ่านกอะไรวะทำไมบีว่าเก่งมากวะ ดู มีอะไรจะบอก ใจคอไม่ดี คลิปหวานฆ่านก หนูว่าป้าขอลูก ป้าขอ ป้าขอปล่อยปล่อย ปล่อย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 โอ้โห ตายแล้วไม่ไหว ป้าขอ ลูกสาวจะเป็นฆาตกร เก่งมากตั้งงั้น ดูหน้ามันคนเก่ง ดูหน้าคนเก่งสิ หลับเสย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เรื่องวุ่นของน้ำหวาน บ๊ายบาย